ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าท์ทูเม้าท์
มาเริ่มต้นช่วงนี้ของเราคุณผู้ชมคะกับการอัปเดตข่าวข่าวต่างๆนะคะในแวดวงบันเทิงไทยแล้วก็วงการบันเทิงลูกทุ่งนั่นเองนะคะเรื่องนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยจำได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของคุณอาดอนจมูกบานนั่นเอง
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเขาบอกว่าอาการของท่านนะคะทรุดลงคุณผู้ชมค่ะถึงขั้นบอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย
อืม หลังจากที่เราสองคนแล้วก็รายการไทยไทยคลับเนี่ยนะฮะได้เคยอัปเดตถึงอาการของคุณอาดอนจมูกบานที่เป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มาห้าปีแล้ว
อืม
นะฮะครั้งนั้นเนี่ยเคยกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมนะแข็งแรงดีเหมือนกับว่าไม่เคยป่วยเป็นโรคร้ายมาก่อนนะฮะแต่พักหลังเนี่ยนะฮะที่รู้ตัวว่าป่วยแบบจริงๆจังๆป่วยหนักเลยเนี่ยเคยนะเคยปฏิเสธการรักษาด้วยการฉายแสงและก็เคมีบำบัดนะฮะแต่ยอมเข้ารับการผ่าตัดตับขวาทิ้งและทานยาตามแพทย์สั่งแล้วก็ไปตรวจร่างกายตามที่แพทย์นัดจนปัจจุบันนี้นะฮะสุขภาพของคุณอดอนเนี่ยนะฮะแข็งแรงขึ้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อนนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืมอันนี้
ซึ่งที่ผ่านมา
อืม
ก็ไม่เคยเกิดอาการแทรกซ้อนใดๆหาเซลล์มะเร็งกำเริบอีกครั้งเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องตายอะไม่กลัวความตายเลยเพราะว่ามีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่ากำไรมากแล้ว
อืม อืม
ย้อนกลับไป
ค่ะ
ในปีห้าสามคุณอาดอนจมูกบานเคยป่วยน้ำหนักลดผอมซูบเลยตัวเหลืองตาเหลืองโดยเข้าใจว่าเป็นอาการของตับโต
อืม
เออแล้วก็เข้าทำการผ่าตัดโดยหลังจากการผ่าตัดปุ๊บพบว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นโรคตับโตนะแต่เป็นมะเร็งในตับสามจุด
อืม
แล้วก็ได้ลามเข้าเส้นเลือดใหญ่
ค่ะแล้วก็อาการล่าสุดนะคะอัปเดตกันนะคะจากที่มีกระแสข่าวนะคะในเว็บไซต์เนี่ยแชร์กันเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ค่ะคุณอาดอนนะคะท่านก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะโดยคุณหมอเนี่ยสั่งให้งดเยี่ยมแล้วก็สำหรับเรื่องของอาการป่วยนะคะทางด้านคุณธนภพลูกชายนะคะก็ได้มีการพูดนะคะว่าเอ๊ะเมื่อประมาณ
ครับ
สามสี่ วันก่อนนะคะคุณอาเนี่ยนอนไม่รู้สึกตัวนะคะแล้วก็อาการของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะเขาบอกว่าได้ฟื้นขึ้นมาแต่จำอะไรไม่ได้
อืม
ซึ่งทางทีมแพทย์เนี่ยก็ได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าจะทำการดูแลคุณอาดอนจมูกบานเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเขาด้วยนะคะจนถึงอาการล่าสุดวันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
อือหือ ครับ
ก็ทีมงานของเรารายงานมาว่าตอนนี้ก็ท่านก็ยังไม่ได้สตินะคะสำหรับวันนี้
ครับ ปัจจุบันนะครับคุณอาดอนจมูกบานอายุหกสิบห้าปี
อืม ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราย้อนไปดูประวัติของคุณอาดอนจมูกบานกันดีกว่า
อืม
ถ้า คนรุ่นใหญ่อายุประมาณสักสามสิบห้าอัพเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่รุ่นเราก็ยังรู้จักกันอยู่นะฮะไม่มีใครไม่รู้จักหากย้อนไปประมาณสัก
ค่ะ อ่ารู้จักค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยฮะตลกดาวค้างฟ้าคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตลกที่มากไปด้วยประสบการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคของตลกคาเฟ่ที่มันเฟื่องฟูอยู่ตอนนั้น
อืม ค่ะ
โดยเริ่มจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะเด๋อดูดีดอนแดง
อืม เป็นแก๊งเขาใช่ไหมคะ
ห้าดอเนี่ยห้าดอ
ค่ะ
ซึ่งทำให้คุณดอนจมูกบานเนี่ยโด่งดังไปที่รู้จักเดินสายออกงานอีเวนต์โอ้โหไม่ว่างเลยแต่ละวันนะฮะ
อืม
จนสามารถตั้งคณะตลกเป็นของตัวเองได้ในชื่อคณะว่าซุปเปอร์โจ๊กไง
อืม
มีดีดอกมาดันนะฮะคุณจุ๋มเจมจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก
อืม
คุณอาสีเทาโอ้โหตอนนั้นฮามากฮอตมากเธอ
ใช่ไหม
โอ้ตอนนั้นเปรียบเทียบคณะจมูกบานเนี่ยคณะดอกมาดันคณะจมูกบานเนี่ยเท่าๆกับเชิญยิ้มในสมัยนี้เลยนะ
อืม โหโด่งดังโด่งดังจริงๆนะคะ
เออ
แล้วก็เอ่อเขาบอกว่าตอนนี้นี่นะคะก็เรียกว่าไปมาๆเนี่ยคณะของเขาเนี่ยเกิดปัญหาในวง คุณดอนก็เลยตัดสินใจลาออกนะคะ แล้วก็มาตั้งคณะใหม่ชื่อว่าซุปเปอร์ดอนแทน พร้อมกับปั้นดาวตลกดวงใหม่อย่างน้องทรายคุณแม่ขอร้อง โอ้นี่เขาเป็นคนปั้นนะคุณ
ใช่จนโด่งดังเลยเธออืม
นะคะ อืมนะคะ แล้วก็มีการทำค่ายมวยด้วยค่ะ เป็นซูเปอร์ดอนนะคะ แล้วก็ทำค่ายมวยได้ประมาณ สิบ ปีค่ะ ก็เลยเลิกทำไป จนกระทั่งเขาบอกว่าสิ้นยุคทองของคาเฟ่นะคะเหล่าศิลปินตลกนี่นะคะ ก็เลยต้องปรับตัวกัน โดยคุณอาดอนเนี่ยก็ยังมีการรับงานแสดงนะคะ ทางหนังกับละครอยู่บ้าง แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ แต่เรียกว่าก็อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่ายุคสมัยก่อนนะแต่หลายคนก็ยังคงคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
อืม เราจำได้เรายังจำได้กันอยู่นะฮะ
นะคะอืม ค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้สำหรับทางครอบครัวของคุณอาดอนด้วยกันละกันนะคะให้อาการเนี่ยดีขึ้นนะคุณผู้ชมนะเร็วๆวันนี้กันละกันนะคะ ขอบคุณข่าวกันด้วยจาก เอ็มไทย ดอท คอม แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง